ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสเปรย์ Anti Fog นะครับ หรือสเปรย์ กันฝ้านะครับ ท่านผู้ชมแบบบางท่านก็อาจจะเคยเจอปัญหาแบบตอนขี่ช่วง ฝนตกหรือตอนช่วงที่อากาศเย็นๆนะ มันจะเกิดฝ้าอยู่ตรงบริเวณชิวเนี่ย มาจากลมหายใจของเรา มันก็ทำให้แบบ บังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ สเปรย์นี้ก็สามารถ กำจัดฝ้าได้นะครับ บอกก่อนเลยว่ายี่ห้อนี้จะเป็นของ Klar Pilot นะครับ เนี่ยเอกสารที่เขาให้มากับ ตัวสเปรย์ตัวนี้นะ นี่เป็นภาษาอังกฤษ ก็ลองอ่านดูนะครับผม เนี่ยผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นแบบนี้ สีดำๆบางท่านก็อาจจะสงสัยนะทำไมมันเป็นโล่งๆเนี่ยมันไม่มีฉลากอะไรติดเลย ก็จากที่ดู คลิปของร้าน Panda Rider นะครับ ที่เขาทำรีวิวมาก่อนหน้านี้แล้วเขาก็ได้บอกว่า ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เขาทำ ให้กับยี่ห้ออื่นนะฮะก็เหมือนแบบว่าเขาผลิตแล้ว เขาก็ให้เอาไปยี่ห้อนั้นไปตีแบรนด์ใส่ ก็เหมือนกับเขารับผลิต ให้กับแบรนด์ดังๆนั่นเองนะ เขาก็เนี่ยเป็นโล่งๆแบบเนี้ยครับ ส่วนวิธีใช้นะครับก็ เราก็ถอดชิวของเราออกมาก่อนนะฮะชิว เนี่ย หมวกกันน็อกเราชิว ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ พอเราทำความสะอาดเช็ดแห้งแล้วก็ ง่ายมากเราก็ฉีดเข้าไปตรงด้านในนะฮะ ก็คือหมายถึงว่าอีกด้านหนึ่งตรงนี้ด้านใน ด้านที่แบบปิดลงตรงนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูกัน เนี่ยด้านตรงเนี้ย เนี่ยครับ เราก็ฉีดเข้า เราก็ใช้กระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดให้ทั่ว บริเวณชิวนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมใช้ผ้าก็ได้มั้งอย่างเงี้ย แต่เขาบอกก่อนเลยว่านะครับ ใช้ผ้าแบบ เช็ดแล้วมันเหมือนกับเป็นการทำความสะอาดมากกว่าแบบการเคลือบสารตัวนี้นะครับ ก็ผมดูจาก เว็บไอช่องของทาง Panda Rider เขาบอกมาแบบนี้นะครับ ว่าเขาให้ใช้กระดาษทิชชู่เช็ด อยู่ตรงคิ้ว ถ้าใช้ผ้าแล้วแบบมันจะเป็นการทำความสะอาดมากมากกว่าการแบบ เคลือบน้ำยาตัวนี้นะครับผม ก็เพื่อนๆถ้าเกิดสงสัยอะไรก็ ลองเข้าไปดูใน ช่องของ Panda Rider ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะ ไว้อยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็ทางนู้นเขาก็จะสอนวิธีการใช้ด้วยนะครับ ตัวเจ้าสเปรย์กันฝ้าตัวนี้นะครับ ของ Klar Pilot ของผมเนี่ยก็ใช้มาระยะหนึ่งแล้วแหละครับ ผลที่ได้ก็โอเคแล้วฝ้าไม่ขึ้น <laughs> สบายเลยทีนี้ ขี่ตอน อากาศเย็นๆแบบฝนตกนี้แบบ มันก็จะไม่มีฝ้ามาบังทัศนวิสัยในการขับขี่ของเรานะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งแบบที่ ไบเกอร์อย่างเราไม่ควร พลาดนะครับ ก็ลองหาซื้อมาใช้ดูครับ สเปรย์กันฝ้าหรือ Anti Fog ของ Klar Pilot นะครับ เนี่ยสัญลักษณ์ยี่ห้อเขาจะเป็นแบบนี้ โฟกัสให้ดู เนี่ยครับ Klar Pilot นะครับ นี้ก็จะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ